ย้อนกลับไปที่เอวังเตเอกโตหุตวานะครับ ตรงนี้เนี่ยที่มันยากนะเพราะว่า ความไม่คุ้นเคยการแปลเอกโตหุตวาเนี่ย คือเจอที่ไหนมันแปลแบบนี้แหละครับมันไม่แปลเป็นอย่างอื่นหรอก เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็มาหุตวาเป็นก่อน เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกัน เป็นแล้วก็โดยความเป็นอันเดียวกันอนุภวิงสุ เสวยแล้วสัมปติซึ่งสมบัติ เอกโต โดยความเป็นอันเดียวกัน อานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพปุญญานังแห่งบุญทั้งหลายกตานัง ผมแปลผิดนี่ ผิดแล้วนะครับผมแปลผิดขออภัยผิดอย่างมหันต์ด้วย เอาใหม่ครับ ที่ผมทำ เครื่องหมายเอาไว้นะครับ ตัวหนา คือมันแปลรวบใส่กันนะครับ เอาใหม่นะครับเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น เสร็จแล้วโดดข้ามไปที่อนุภวิงสุเลยตัวนี้มันแปลรวบครับอันนี้มันแปลรวบ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเอกโตหุตวากตานังนี่เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอนุภวิงสุเสวยแล้วสัมปติงซึ่งสมบัติ เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกัน อานุภาเวนะด้วย อานุภาพ ปุญญานังแห่งบุญทั้งหลาย เสร็จแล้ว <coughs> นะครับ เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยมันแปลรวบนะกตานังมันเป็นวิเศษณะของ ปุญญานัง มันเป็นวิเศษณะของปุญญานัง ด้วยอานุภาพแห่งบุญทั้งหลาย เขาแปลว่าอันอันตนอันอันตน คืออันตัวแรกเนี่ย มันเป็น สำเนียงวิเศษณะที่กตานังเป็นวิเศษณะ ของปุญญานัง เนี่ยมันเป็นสำนวนวิเศษณะ เหมือนถ้าเป็นคนก็ผู้แต่ตัวนี้มันแปลว่าอัน บุญอัน เป็นวิเศษณะก่อนเสร็จแล้วอันตน อันตนนี่ก็คืออัตนาที่จะต้องขึ้นมาไม่ขึ้นมาก็ไม่ได้ครับเพราะว่ากตานังมันบังคับให้ขึ้นมา แห่งบุญอันแล้วก็อันตน ยังไม่แปลมาแปลหุตวาก่อน หุตวาเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันแล้วค่อยมาแปลกตานังกระทำแล้ว อันอันตนเนี่ยมันแปลว่าเป็นก่อนเป็นก็คือหุตวา เสร็จแล้วก็เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกัน เสร็จแล้วก็มากตานังกระทำแล้ว ถ้าไม่ขึ้นอัตนามาตรงนี้มันจะเสียสัมพันธ์นะครับเสีย2คะแนนเพราะว่าถือว่าแปลผิดหลัก ฉะนั้นต้องทำความเข้าใจคำว่าอันตัวแรกเนี่ยผมเป็นห่วงที่อันตัวแรก อันตัวแรกเป็นสำเนียงของวิเศษณะอันตัวที่สองเป็นคำแปลของอัตนานะครับ แปลว่าอันตน เสร็จแล้วเป็นก็คือหุตวาเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันกะตานังกระทำแล้ว นี่นะครับก็ถือว่าเป็นประโยคยาก ต่อไปอีกนะครับมาประโยคต่อไป ก็ เรียกว่าเป็นประโยคแบบอีกแหละ เป็นประโยคแบบอีก แบบยังไงครับอ้าวมาดูปณะก็ อัตสาอันว่ามาทั้งหลายปัญจห้า เสร็จแล้ว อิติตัวเนี้ยที่ผมว่าเป็นแบบนะคืออิติเนี่ยมันแปลว่าคือครับ อันว่ามาทั้งหลายปัญจห้าอิติคือ อิติคือก่อนนะครับ ห้าห้าคือ มีตัวไหนบ้าง พโลอันว่ามาชื่อว่าพละ พละวาหโนอันว่ามาชื่อว่าพละวาหนะ ปุปโผอันว่ามาชื่อว่าปุพพะปุพพะวาหโนอันว่ามาชื่อว่าปุพพะวาหนะ สุปัตโตอันว่ามาชื่อว่าสุปัตตะ แล้วอิติแปลว่าคือไปแล้วห้ามแปลว่าดังนี้นะเพราะมันแปลไปแล้ว ทุกครั้งที่เราแปลมาอิติแปลว่าคืออิติแปลว่าดังนี้แต่พอมาเจอลักษณะนี้ปุ๊บมันบอกจำนวนนะครับว่าม้าห้าตัวก็เลยต้องแปลว่าคือ โหติ ย่อมมีรัญโยแก่พระราชาหรือว่ารัญโยของพระราชาโหติมีอยู่ คือแปลได้สองอย่าง มีอยู่แก่พระราชา นะถ้าแปลว่า <coughs> ของ พระราชาโหนติตัวนี้ก็จะแปลว่ามีอยู่นะครับ ถ้าแปลว่า มีอยู่ก่อน รัญโยตัวนี้ก็จะแปลว่าแก่พระราชามันจะสับวิภัตกันมันแปลได้สองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโหติโหนติอัตถิแปลแบบเดียวกันนะครับธาตุว่ามีว่าเป็นและศัพท์นี้มันเป็นศัพท์จตุถีหรือศัพท์ฉัตถีสามารถแปลได้ทั้งสองอย่างไม่ผิดนะครับ ถ้าเราทำความเข้าใจลักษณะประโยคแบบนี้ได้การแปล น่าจะ ขยับกระเตื้องขึ้นมาอยู่พอสมควรแต่สิ่งสำคัญ ที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้คือ เราไม่รู้จักศัพท์ครับ พอไม่รู้จักศัพท์ปุ๊บจะโยงมาหากฎเกณฑ์เหล่านี้มันโยงมายาก นะครับฉะนั้นก็พยายามทำความเข้าใจด้วยตัวเองจับตัวธาตุว่ามีว่าเป็นให้ได้ก่อนคือโหติโหนติอโหสิอเหสุงอัตถินัตถิเหล่านี้คือธาตุว่ามีว่าเป็น นะครับมันมีอยู่หลายตัว นั้นพอตัวที่แปลว่าของหรือตัวที่แปลว่าแก่เราจะแปลว่าแก่หรือแปลว่าของแปลได้ทั้งนั้นครับ เนี่ยมันอยู่ที่เราครับอยู่ที่เราแปล ต่อไปนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็ยังยากอยู่นะครับยังยากอยู่ ราชาอันว่าพระราชา อาโรหติ ย่อม เสด็จขึ้นนะครับขึ้นหลังม้านะ แล้วตรงนี้เนี่ย ย่อมเสด็จขึ้นมันแปลได้หลายสำนวนนะครับลองมาดู สำนวนแรก ดูว่าเหมือนจะง่ายนะครับสำนวนแรกอันว่า พระราชา ย่อมเสด็จขึ้น แล้วก็ ใน ม้า ทั้งหลาย ใส่ก็ได้นะครับห้าเนี่ย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เหล่านั้น หนา สู่ม้า ชื่อว่า สุปัตตะ เอง จบประโยคที่หนึ่งนะครับที่สองก็อันว่าพระราชา ย่อม เสด็จขึ้น เสร็จแล้วสู่ก่อน แล้วก็ขีด ในม้า ทั้งหลาย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ห้า เหล่านั้น หนาขีด ม้าชื่อว่า สุปัตตะ เอง จะเห็นความแตกต่างกันระหว่างสองสำนวนผมไม่รู้ว่าในหนังสือเขาแปลสำนวนไหนแต่คาดว่าน่าจะแปลสำนวนที่หนึ่ง จะเป็นสำนวนหนึ่งหรือสำนวนสองอันที่จริงแล้วมันแทบไม่มีความต่างกัน ผมอยากจะให้แปลในสำนวนที่สอง เหตุผลเพราะว่า เหมือนกับการแต่งชุด เต็มที่เลยครับ ใส่อย่างดีกางเกงอย่างดีใส่สูทอย่างดีผูกเนคไทพร้อม นี่แบบที่สองถ้าแบบที่หนึ่งก็แต่งอย่างดีเหมือนกันเนื้อผ้าเดียวกันแต่ไม่มีเนคไท มันไปคนละเรื่องนะครับถ้ามีเนคไทกับไม่มีเนคไทเนี่ยผมสังเกตดูแล้วผมยังไม่เคยผูกเลยตั้งแต่แต่งตัวมา <laughs> มีเนคไทกับไม่มีเนคไทเนี่ยต่างกันนะครับมีเนคไทมันมีภูมิมีฐานขึ้นมาหน่อยหนึ่งมันน่าเกรงขาม น่าเกรงขามนะ แต่ว่าพอ แบบนี้คือแปลแบบลูกทุ่ง เขาเรียกว่าแปลถอนครับแปลอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแปลถอน แปลถอนรู้ได้ยังไงมันแปลว่าหนาครับ มันจะมีคำว่าหนา คือแปลจากเตสุเนี่ยไปหาสุปัตตัง นะครับเตสุไปหาสุปัตตังทีนี้ ลองมาดูว่า ในการแปลทั้งสองอย่างนี้อย่างที่หนึ่งแปลง่ายแต่ก็ เข้าใจไม่ง่ายสักเท่าไหร่นักนะครับ ตัวนี้เป็นอัตเสสุนะขึ้นมาแปลว่าม้า นะครับดูที่ศัพท์บาลี ราชานะครับอันว่าพระราชาอาโรหติย่อมเสด็จขึ้น เสร็จแล้วก็พออาโรหติย่อมเสด็จขึ้นปั๊บโดดมาที่เตสุเลยครับเตสุอัตเสสุ ในม้าทั้งหลายเหล่านั้นหนา สุปัตตังสู่ม้าชื่อว่าสุปัตตะสยังเอง คือตรง ระหว่างคำว่าเตสุกับสุปัตตังเนี่ยเวลาจะไปแปลสุปัตตังเนี่ยต้องมีคำว่าหนาก่อน เขาจึงเรียกว่าแปลถอน โดยมากตัวแปลถอนโดยมากนะครับเป็นสัตตมีวิภัตติส่วนน้อยเป็นฉัฏฐีวิภัตติฉัฏฐีวิภัตติมันมีแค่สองวิภัตติที่จะแปลถอนคือสัตตมีกับฉัฏฐีแต่โดยมากเป็นสัตตมีแบบนี้ครับ นั้นถ้าเราจับมันได้คือย่อมเสด็จขึ้นเสร็จแล้วเตสุอัตเสสุในมาทั้งหลายเหล่านั้นหนา สุปตังสู่มาชื่อว่าสุปตะสยังเอง จบอย่างนี้ ง่ายเพราะว่ามันไปตามตัวแต่พอมาแบบที่สองครับ แบบที่สองเนี่ยคำว่าสุปัตตังตัวนี้ท่านจะแปลไว้แปลแต่ อายตนิบาต แล้วก็ไปแปลที่ตัวถอนซึ่งมันถูกตามหลักการแปลภาษาบาลีนี่ถูก 100% ครับอันนี้ คือแปลถูก 100% นั้นผมจะทำเครื่องหมาย สู่แล้วก็ขีดแล้วก็ม้า ชื่อว่าสุปัตตะก็คือ สู่ม้าชื่อว่าสุปัตตะนั่นแหละก็คือคำนี้นั่นแหละครับเนี่ยสู่ม้าชื่อว่าสุปัตตะคำนี้นั่นแหละ แต่เอาคำแปลของคำว่าในม้าทั้งหลายเหล่านั้นหนาเอามาแทรก หลังคำว่าสู่แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเลยครับเนี่ยเอามาแทรก จึงเรียกว่าการแปลถอนและเป็นการแปลที่ถูกต้องตามหลักการแปลภาษาบาลี 100% นะครับ ก็คือแปลอายตนิบาตตัวสู่เนี่ยมันเป็นอายตนิบาต แล้วก็เอาตัวถอนมาแปลหลังอายตนิบาต เสร็จแล้วพอแปลตัวถอนทั้งหมดแล้วจะลงท้ายด้วยคำว่าหนา แล้วก็ต่อด้วยคำว่าม้าชื่อว่าสุปตะ สู่แล้วก็ขีดแปลแบบนี้ครับสู่ขีดในม้าทั้งหลายเหล่านั้นหนาขีดม้าชื่อว่าสุปตะ แปลแบบนี้ถ้าแปลแบบนี้หรือผมอธิบายแล้วเข้าใจได้นะครับ อธิบายแล้วเข้าใจได้ลองไปดูที่ประโยคอื่นๆแล้วทำความเข้าใจ แล้วมันจะแปลสนุก เมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบนะแบบที่สองเนี่ย พอแปลไปแปลมาแล้วมันครับ มันดูเหมือนว่าเราเข้าใจ นะครับเราเข้าใจถ้าผมอธิบายเข้าใจแล้วก็ขอให้มันอยู่ในความทรงจำเอาไว้นะครับพอเจอที่อื่นๆเพราะว่าหนังสือของอาจารย์อุทิศเนี่ยท่านจะไม่แปลแบบนี้หรอกครับท่านจะไม่แปลแบบที่สองท่านจะแปลแบบที่หนึ่ง เพราะนักเรียนดูง่าย นะนักเรียนดูง่ายแต่ผมสอนมาผมจะให้แปลแบบที่สอง เพราะว่า เวลาไปแปลมันมีดีกรีครับ มันมีดีกรีครับโอ้โหใครสอนมาแปลนักเรียนแปลอย่างนี้แสดงว่าเข้าใจ นะ ต่อไปครับโม้เกินไปก็ จะหมดเวลาจริงๆแล้วเตรียมภาคสองมาแล้วนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้แปลภาคสองก็สัปดาห์หน้า ก็จะรวมเป็นเอกสารเป็นเล่มมาให้ทุกอย่าง แจกในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ก็ถือว่ามาเรียนกันน้อยก็เบาๆไปก่อน แล้วท่านเพทายไปไหนอะครับ ออกไม่มารถหรือประโยคสามไม่มา ประโยคสามไม่มาก็ไม่ได้มาด้วยมันไกลก็เห็นใจนะมันมืดด้วย เอานะครับมาดูต่อไป ระวังนะครับประโยคนี้ประธานนะครับ คือราชา ดูยังไงครับว่าขึ้นราชามาดูอทาสิครับ ดูอทาสิและศัพท์แถวนี้มันศัพท์ยากมากด้วยยากยากแทบทุกตัวเลยเห็นอทาสิตัวเดียวอทาสิแล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นอทาสิก็อทาสิมันเป็นเอกวจนะไงครับ เป็นเอกวจนะแปลว่าได้ให้แล้วอทาสิเมอากาสิเมยาติมิตานะอทาสิได้ให้แล้วนะ ให้อะไรก็พูดถึงเรื่องม้าก็คงจะให้ม้าแล้วให้ม้าทำไม เพื่อที่จะให้ไป เสาะแสวงหาข่าวสาร นะครับ แก่ชนผู้ขึ้นสู่ม้า ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะก็ที่บอกว่าศัพท์ยากนั่นแหละครับ ราชาอันว่าพระราชาอาทาสิได้ พระราชทานแล้วอันนี้แปลแบบ เต็มสูตรนะ จริงๆก็คือได้ อะไรนะครับได้ให้แล้ว ให้อะไร ให้จัตตาโรเนี่ยครับ ให้จัตตาโรขึ้นอัดเสมา ให้แล้วได้ให้แล้วอัดเสซึ่งม้าทั้งหลายจัตตาโรสี่ยังไม่พอนะครับอิตเรนอกนี้ คือที่เหลือจากม้าชื่อว่าสุปัตตะนั่นแหละนอกนี้เนี่ยความหมายสี่ตัวที่เหลือจากม้าชื่อว่าสุปัตตะนอกนี้ อัสสาโรหานัง อัสสาก็คือม้าครับ แล้วก็อาโรหานังอาโรหานังตัวนี้ก็มาจากอารุหติไงครับเนี่ยอาโรหติข้างบนเนี่ยนะครับ เนี่ยศัพท์เดียวกันเนี่ยอาโรหติแปลว่ายังไงอาโรหาตัวนี้ก็แปลว่าอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่ามันขึ้นนามมาก็คือชนานังนะครับอาทาสีได้ให้แล้วอัตเสซึ่งม้าทั้งหลายจัตตาโรสีอิตเรนอกนี้ชนานังแก่ชนทั้งหลาย อัตสาโรหานังผู้ขึ้นสู่ม้า ก็คือคนที่ สามารถขี่ม้าเป็น นะให้คนที่ขี่ไม่เป็นก็ได้แค่เลี้ยงม้าแต่นี้ให้คนขี่เป็นทำไมถึงให้แก่คนพวกนี้นี่ครับเหตุผลศาสนาหารณถายะเพื่อประโยชน์แก่อันนำมาซึ่งข่าวสาร ก็มีม้าอยู่5ตัวก็ให้คนขี่ม้า4คนที่เหลือไป4ทิศ ไปหาข่าวมา ไปแสวงหาข่าวมาศาสนา กับอาหาระเนี่ย อาหารณะ อัฏฐายะเนี่ยเพื่อประโยชน์อาหารณะแก่การนำมาศาสนะซึ่งข่าวสารนะครับเพื่อประโยชน์แก่การนำมาซึ่งข่าวสาร ซึ่งข่าวสารจบแล้ว ต่อไป กล่าวถึงพระราชาต่อราชาอันว่าพระราชา เต ตัวนี้ครับชเน ชเนพวกนี้คือชนพวกไหนคือ ไออาสา อาโรหานังชนานะคนที่ถูกให้มอบม้าให้นั่นแหละคือพระราชาเรียกมากินข้าวแต่เช้าโพเชตวาเนี่ยเรียกมากินข้าวแต่เช้าแล้วสั่งงานครับไม่ได้มาเลี้ยงอะไรหรอก มาเพื่อสั่งงานครับ ราชาว่าพระราชาเตชะเน ยังชนทั้งหลายเหล่านั้นโพเชตวาให้บริโภคแล้ว ปาโตวะแต่เช้าเที่ยวเรียกมาแต่เช้ามืดเลย พรุ่งนี้มาเจอ 6:30 มากินข้าวต้มที่ราชวัง <laughs> แล้วมามอบงานให้นะโพเชตวานะให้บริโภคแล้วปาโตวะแต่เช้าเที่ยว เสร็จแล้วสั่งงานเลยครับกินข้าวเสร็จปุ๊บเปเสสินี่ครับ ที่มันจบประโยคเปเสสิตัวนี้ นะตัวสุดท้ายเนี่ยครับก่อนจบประโยค พอกินข้าวเสร็จปั๊บเปเสสิเลยครับส่งไปแล้ว ส่งไปแล้ววจเนนะวจเนนะก็คือด้วยคำสั่งวจเนนะด้วยคำว่าด้วยคำอิติว่าเนี่ยครับ นี่ตัวนี้ด้วยคำอิติว่าหรือส่งไปแล้วว่าเลยก็ได้นะครับเป็นตัวเปิดอิติเลยก็ได้ คือเรียกมากินข้าวแล้วก็สั่งงานเลยครับส่งไปแล้ววจเนนะด้วยคำอิติว่า ประโยคแรกคัจฉทะตุมเหนะครับถะขึ้นตุมเหมาตุมเหว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจงไป เสร็จแล้วประโยคที่สองก็จบที่อิติพอดีนะครับอาหารถะขึ้นตุมเหมาอีกทีหนึ่ง ตุมเหว่าท่านทั้งหลาย อาหินอาหิน อาหินทิตวานะครับกิริยาในระหว่าง เที่ยวไปแล้ว โยชนานิสิ้นโยชน์ทั้งหลายทเววาสองหรือ ตีนิวาหรือว่าสาม สองหรือว่าสามการแปลวาศัพท์ ทวนหน่อยนะครับการแปลวาศัพท์นะครับ เขาจะแปลว่าหรือหรือว่านะครับ ที่ผมละไว้เนี่ยแปลว่าหรือ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหรือว่า นี่ถ้าสองศัพท์ครับในกรณีที่เป็น รวบ สองศัพท์ก็จะแปลว่าหรือหรือว่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า รวบ สามศัพท์ รวบสามศัพท์นะครับก็จะแปลว่า หรือเหมือนกันนะครับแล้วก็ หรือว่าอีก เสร็จแล้วไอ้ตัวสุดท้ายมันไม่มีคู่ครับมันก็ต้องแปลว่าหรือว่าอีกนะครับ นี่ถ้าสามศัพท์เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าสี่ศัพท์มันเป็นคู่ก็หรือหรือว่าหรือหรือว่า นะครับอันนี้เอาไว้ใส่คำแปลที่มันว่างๆนั้นก็คือเอาไว้ใส่คำแปลเพราะฉะนั้นตรงไหนที่มันรวบวาศัพท์ก็พยายามสังเกตนะครับสังเกตว่าตรงนี้มันรวบเป็นคู่หรือมันรวบเป็นขี้ไอตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าขี้3 5 7 9 3 5 7 9คือมันไม่มีคู่พอตัวสุดท้ายปั๊บหรือว่า แต่ถ้าเป็นคู่ก็หรือหรือว่า หรือหรือว่าไปเรื่อยๆครับ พอตัวสุดท้าย ไม่มีคู่ก็หรือว่า อันนี้คือการแปลวาศัพท์ก็ต้อง ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะอาหินทิตวาเที่ยวไปแล้วโยชนานิสิ้นโยชน์ทั้งหลายทเววาสองหรือ ตีนิวาหรือว่าสาม อ้าวนะครับมาเจอวาศัพท์พอดีแล้วไม่มีคู่เป็นขี้ <coughs> ยัตตวา รู้แล้ว ภาวัง ซึ่งความที่เมื่อวานนี้นะผมอธิบายถึงภาวังภาวังภาเวนะ ความที่ก่อนนะแปลว่าความที่ซึ่งความที่เสร็จแล้วมันโดดหาคำว่าแห่งครับ ซึ่งความที่ พุทธัสสะวามันมีแห่งสามตัวแล้วมันรวบวา พุทธัสสะวา แห่งพระพุทธเจ้าหรือ เสร็จแล้วธรรมัสสะวา หรือว่า แห่งพระธรรม และไอ้สังฆสะมันไม่มีคู่ไงครับสังฆสะวาหรือว่าแห่งพระสงฆ์นี่เข้าหลักเป๊ะพอดีเลย เข้าหลักพอดีนี่เป็นขี้ อุปนะ เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นแล้ว หรือเป็นของเกิดขึ้นแล้วหรือเป็นสภาพเกิดขึ้นแล้ว แล้วแต่เราจะแปลเป็นอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะครับ ขอให้แปลว่าเป็นคือมันจะแปลหนุน มันจะแปลหนุนเขาเรียกว่าหนุนภาวะศัพท์ รู้แล้วยัตวารู้แล้วภาวังซึ่งความที่พุทธสวาแห่งพระพุทธเจ้าหรือธรรมัสสวาหรือว่าแห่งพระธรรมสังฆสวาหรือว่าแห่งพระสงฆ์อุปนะเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีย่อมเป็นไม่มีเป็นนะครับเพราะว่ามันหนุนภาวะศัพท์ แล้วก็ต่อมาครับอาหารถะจงนำมา สุขศาสนัง ซึ่งข่าวสารอันเป็นสุข ข่าวดีครับตัวนี้ ถ้าสุขศาสนังเนี่ยแปลว่าข่าวดีเนี่ยต้องเอาสำนวนบาลีมา ผมก็ไม่ได้ลงในเฟซมานานแล้วสำนวนบาลีนี่ขี้เกียจหา มัวแต่พิมพ์งานจนเพลิน ไม่อยากจะทำอะไรพองานเข้ามาจับหัวแล้วก็ เอาละ <laughs> สุขาศาสนังซึ่งข่าวสารอันเป็นสุขไม่หังแก่เรา นำมาถ้านำมาต้องนำมาแก่นะครับอิติดังนี้ <coughs> เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นเห็นไหมครับเนี่ยม้าสี่ตัวต้องออกสี่ทิศแน่นอนเลย ผมเดาถูกก็เนี่ยเตเป็นประธานนะครับโยกชนาขึ้นมาเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น นิคมิตวา กิริยาในระหว่างนะครับออกไปแล้ว ถ้าออกต้องออกจากนะครับ ถ้าออกต้องออกจากอย่างเดียว นะโดยไม่ได้ต้องจากครับ ออกไปแล้วทวาเรหิ จากประตูทั้งหลายจตูหิสี่ คือถ้าไม่จากก็แต่นะ สองอย่างแต่ ผมไม่แนะนำให้แปลว่าโดยนะ แต่ก็แปลได้อยู่แต่ไม่แนะนำนะครับมันผิดหลักสัมพันธ์ ออกแล้วจากประตูทั้งหลายสี่อาหิน ครั้งที่สองที่เจอนะครับ เที่ยวไปแล้วโยชนานิสิ้นโยชน์ทั้งหลายทเวสองตีนิสามคือลักษณะสองสามตัวนี้มันต้องแปลตั้งแต่ตัวหน้ามา ตั้งแต่ตัวหน้าคือ2 3ไม่ใช่3 2ต้อง2 3นะครับ อะละพิตวาอะแปลว่าไม่นะครับก็น่าจะพอคุ้นเคยอยู่ศัพท์นี้อะละพิตวาไม่ได้แล้วศาสนังซึ่งข่าวสารปัจจาคัจฉันติย่อมกลับมา ปัจจาคัจฉันติ คัจฉันติแปลว่าไปปัจจาตัวนี้แปลว่ากลับ นะครับทำให้กลับตัวนี้ ย่อมกลับมานะหรือว่าย่อมกลับ ก็ น่าจะจบตรงเก่ง จบตรงนี้ หินมากๆนะครับในประโยคที่แปล